สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ CEO Talk อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันครับ ที่เรามีคำถามและคำตอบดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคย และผู้ที่จะให้เกียรติร่วมตอบคำถามกับเราในวันนี้ ท่านประธานกรรมการบริหาร บริษัท Giffarine สกายไลน์ ยูนิตี้ จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองครับคุณหมอ แต่เป็นประเด็นที่เป็นมุมมองมากกว่าเกี่ยวกับคำว่าเงินนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีท่านนักธุรกิจท่านหนึ่งนะส่งอีเมลมาเป็นผู้ชายนะครับ เขาบอกว่าเขาเคยได้ยินผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเคยสอนเขาว่าเงินเนี่ยไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต เพียงแค่ว่าวันนี้ถ้าเรามีความสุขและเราพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ เท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ แต่ปรากฏว่าพอเขาเริ่มต้นเข้าสู่ชีวิตการทำงาน เขาทำงานไปประมาณ สิบ ปีเนี่ยเขาค้นพบว่าโอเคนะ เงินอาจจะไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต แต่ทุกอย่างในชีวิตมันเริ่มต้นที่เงินนะครับคุณหมอ
เงินไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตอย่างแน่นอนค่ะแต่อยู่ที่ว่าเราจะต้องใช้เงินไหมเนี่ย
ครับ
มันอยู่ที่ว่าเรามีวิถีชีวิตแบบไหน
ครับ
ใช่ไหมคะ สมมุติว่าเราปลีกวิเวก เราไปอยู่ในป่า
อืม ครับ
นะคะ เราทำไร่ทำนาเอง
ครับ
เราเก็บผักผลไม้เอง เราจับปลามารับประทานเอง เราอาจจะไม่ต้องใช้เงินก็ได้
ครับ
ใช่ไหมคะ และนั่นเป็นวิถีของความพอเพียง ซึ่งก็มีคนจำนวนหนึ่งชอบวิถีชีวิตแบบนั้น แล้วก็ใช้เงินน้อยมากจริงๆแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณผู้ถามเนี่ยทำงานในเมืองกรุงกลางกรุงหรือทำงานในกลางจังหวัด
ครับ อืม
ที่คุณเนี่ยก็ต้องเช่าบ้านอยู่ คุณก็ต้องซื้ออาหารแถวๆนั้น ซึ่งราคาก็ไม่ถูกเลย ทานตอนกลางวัน ตอนเย็น ตอนเช้า แล้วคุณก็ต้องมีค่ารถในการเดินทาง เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องใช้เงินค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ
ครับ
คำพูดของผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ผิด แต่มันขึ้นกับว่าคุณใช้ชีวิตแบบไหน สังคมของคุณเป็นแบบไหน แล้วเป้าหมายของคุณเป็นแบบไหนนะคะ แต่ถ้าเผื่อถามหมอเองนะคะ หมอจะพูดบ่อยๆ และคำพูดที่หมอพูดบ่อยมากเลยนะว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต
ครับ
สิ่งที่มีค่ามากที่สุดของเราคือความสุข
ครับ
และความสุขที่มีค่าคือเรายืนอยู่บนโลกใบนี้อย่างคนที่มีความสุขสบายตามควร อยากจะช่วยใครก็ช่วยได้อยากจะทำอะไรก็ทำได้
อืม ครับ
ซึ่ง สองสาม ประโยคหลังเนี่ย ถ้ามีเงินก็จะดีกว่าไม่มีเงินค่ะ
อืมจริงครับ
จริงไหมคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยถ้าเราต้องดูแลครอบครัว และครอบครัวของเราเนี่ยยังต้องใช้เงินในการดำรงชีวิต
ครับ
คุณพ่อคุณแม่อายุมากขึ้นต้องรักษาพยาบาล ลูกเราโตขึ้นยังต้องใช้เงิน ตัวเราเองก็ยังต้องมีที่อยู่อาศัย แน่นอนที่สุดเราก็ต้องหาเงิน
ครับ
แต่การทำให้ได้มาซึ่งการได้เงินนั้นๆเนี่ยก็ต้องมาจากความซื่อสัตย์สุจริตนะคะมาจากความขยันขันแข็ง
ครับ
มาจากการตั้งใจจริงอย่างที่เขาเรียกว่าสัมมาอาชีวะนั่นแหละถ้าเป็นอย่างนั้นก็คือไม่มีใครว่าเราได้
ครับ
แล้วเราก็ได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องด้วย
ครับ
ในทางกลับกัน
อา
ชีวิตต้องใช้เงินทุกอย่าง แต่เรากลับไม่หาเงิน
ครับ อันนี้ก็ลำบากแล้ว
เรากลับไปนั่งท่องว่าฉันพอแล้วฉันพอแล้วแต่จริงๆเนี่ยชีวิตต้องใช้เงินมากกว่านั้น
ครับ
ก็เลยทำให้คนรอบตัวเนี่ยขัดสนลำบาก
อืม
ลูกอยากเรียนก็ไม่ได้เรียนอดๆอยากๆคุณพ่อคุณแม่เจ็บป่วยก็ไม่มีใครดูแลคุณก็ไม่ได้ทำในสิ่งที่คุณควรทำเช่นเดียวกัน
ครับ ครับ
ค่ะ
มันเหมือนกับเราเองเราต้องใช้ให้มันถูก ถูกที่ด้วยนะครับถ้าเราเอา
ใช่ค่ะ
เอา เอาความว่าพอแล้ว ในขณะที่ลูกเรายังเล็กอยู่เนี่ย
แล้วเขาต้องใช้เงิน
โดยและเขาต้องใช้สตางค์ แล้วเราก็ไม่ได้เป็นคนที่มีสตุ้งสตางค์อะไรมากมายเนี่ย อันนี้อาจจะทำให้ลูกลำบาก
เหมือนกับเราขาดความรับผิดชอบจริงไหมคะ
ใช่ครับ ในขณะเดียวกันถ้าเรามีคุณพ่อคุณแม่ต้องดูแล ท่านหารายได้ไม่ได้แล้วนะ วันนี้ท่านแข็งแรง แต่เกิดในอนาคตเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาก็ต้องใช้สตางค์อีกอยู่ดี อย่างที่น้องเขาถามมาเลยว่าทุกอย่างอาจจะต้องเริ่มต้นที่เงิน
ชีวิตเนี่ยมันต้องมีความพอดีนะคะแล้วจริงๆการใช้เงินเนี่ยจะมากหรือน้อยหรือคุณอยากมีเงินมากหรือน้อยเนี่ยมันก็อยู่ที่ความพอดีในใจของคุณเหมือนกันนะคะแล้วก็ต้องบอกตรงๆว่าบางครั้งเนี่ยไอ้ความพอดีเนี่ยมันหายาก
ครับ ครับ ครับ
นะคะตะกายอยากได้เงินเยอะเกินไปเช่นอยากจะได้ซุปเปอร์คาร์ในเวลาปีเดียวอยากจะได้เงินร้อยล้านพันล้านแล้วก็ไปทำอะไรที่ผิดกฎหมายไปขายยาบ้าอันนั้นผิดละจริงไหม
อืม ครับ ครับ
นะคะนั่นคืออยากได้เงินซะจนไม่สนใจอะไรเลยชาวบ้านจะเดือดร้อนสักขนาดไหนแต่ไอ้ครั้นที่ละเลยไม่พยายามจะหาเงินอะไรเลยแล้วตอบตัวเองว่าฉันเป็นคนพอเพียงแต่ครอบครัวลำบากไปหมดเลยอันนั้นก็ไม่ใช่เช่นเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นความพอดีของคุณก็อยู่ที่ว่าวันนี้เนี่ยคุณต้องลองคำนวณละว่าในวิถีชีวิตที่คุณมีอยู่คำนวณไปอีกสิบปีอีกยี่สิบปีเนี่ยเราควรจะมีเงินสำรองเท่าไหร่เราควรจะมีเงินออมเท่าไหร่รายได้ต่อเดือนเราควรจะเป็นเท่าไหร่จึงจะทำให้คนที่อยู่กับเราเนี่ยมีความสุขได้และคุณจะได้คำตอบเองค่ะว่าคุณต้องหาเงินไหมหาอย่างไรและหาเท่าไหร่
ครับ อืม ครับ มันเหมือนกับเราต้องจัดสมดุลเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ
จัดสมดุล
ค่ะ
เพราะว่าคำว่าความพอดีไม่ได้หมายความว่ามีเงินใช้แบบพอดีนะ มันหมายถึงมันต้องมีเงินเหลือเก็บด้วยนะคุณหมอ
ใช่เพราะมันอาจจะมีเรื่องไม่คาดฝันในชีวิตเกิดขึ้นก็ได้ใช่ไหมคะค่ะ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่ ที่ฟังรายการ ฟังคำตอบนี้ในรายการของเราเนี่ย ต้อง ต้องเรียนให้ทราบว่าเราน่าจะกำลังพูดคุยถึงการใช้ศักยภาพที่มีอยู่
ค่ะ
ใช้ความสามารถที่มี ใช้เวลาที่มีอยู่ในมือเนี่ย ถ้าเรามีโอกาสแล้วเรามีความพร้อม การสร้างรายได้หรือการเพิ่มรายได้ก็อาจจะเป็นหลักประกันความมั่นคงทั้งของชีวิตตัวเอง แล้วก็คนที่อยู่รอบๆข้างด้วยใช่ไหมครับคุณหมอ
และที่สำคัญนะคะ
ครับ
ในอนาคตของโลกใบนี้เนี่ยคุณยิ่งต้องใช้เงินมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าค่าของเงินมันลดลงไปเรื่อยๆด้วยเช่นเดียวกันอย่างที่เราเห็นว่าสินค้าต่างๆเนี่ยมันก็แพงขึ้นแพงขึ้นทั้งโลกใบนี้แหละนะคะสิบปียี่สิบปีที่แล้วเนี่ยเราอาจจะเคยซื้อของในราคาหนึ่งเดี๋ยวนี้ก็อาจจะซื้อได้ในอีกราคาหนึ่งข้อนี้ต้องคิดเผื่อด้วยนะคะ
ครับ ครับ ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่ คงมีหลักการในการคิดใช้เงินด้วย จากคำตอบและคำแนะนำของคุณหมอ ถึงแม้ว่าเรามีเงินแล้วครับคุณหมอ แต่ถ้าใช้เกินตัว ต่อให้เรารายได้มากแค่ไหน อันนี้ก็ผิดอีกเหมือนกันใช่ไหมคุณหมอเกินตัว
อันนั้นก็ยิ่งน่ากลัวเข้าไปหนักเลยนะคะคือหาเงินได้ใช้เงินมากกว่าที่ตัวเองหาได้
ครับ ได้เยอะ ใช้เงินมากกว่าที่ตัวเองหา
ซึ่งก็จะไม่ใช่แค่ไม่รับผิดชอบ แต่จะสร้างปัญหาให้กับตัวเอง แล้วก็คนรอบข้างอย่างมากมายด้วยนะคะ
ครับเอาละครับ นี่ก็คือคำแนะนำจากรายการของเราครับ ครั้งหน้าคำถามและคำตอบดีๆจะเป็นอะไรบ้างต้องคอยติดตามชมกันนะครับ แต่ตอนนี้เวลาหมดลงแล้วครับ ผมพร้อมทั้งคุณหมอต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ และพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ